สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับห้องเรียนวิชาสังคมศึกษา by ครูเบนซ์นั่นเองนะครับ และเรื่องราวที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องหลักธรรมนะครับ ในบทที่ 2 ของวิชาสังคมศึกษานะครับ นักเรียนชั้นป.5 นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปทราบและทำความรู้จักกับเรื่องของหลักธรรมนะครับ เราไปทราบที่มาที่ไปของหลักธรรมกันก่อนดีกว่าครับ นะครับสำหรับหลักธรรมอริยสัจ4นะครับเป็นหลักธรรมที่เกิดขึ้นในวันวิสาขบูชานั่นเอง ซึ่งพระพุทธเจ้านะครับได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับ ซึ่งนะครับค้นพบหลักธรรมที่ชื่อว่าอริยสัจ4ซึ่งเป็นความจริง 4 ประการก็คือทุกข์สมุทัยนะครับ นิโรธแล้วก็มรรคนั่นเองนะครับ หลังจากที่พระพุทธเจ้านะครับได้ ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนะครับ พระองค์ก็ได้รึกนึกถึงนะครับเหล่าปัญจวัคคีย์ที่เคยอุปถากพระองค์นะครับ พระองค์นะครับอยากทรงแสดงธรรมให้เหล่าปัญจวัคคีย์ได้ทราบ จึงได้เดินทางไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันนะครับ เพื่อไปแสดงธรรมโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์นะครับ โดยพระองค์นะครับทรงแสดงธรรมปฐมเทศนานะครับ ครั้งแรกนะครับ เกิดขึ้นในโลกโดยที่พระองค์นะครับ นึกถึงนะครับหลักธรรมที่พระองค์เคยตรัสรู้แล้วก็มานำ มาแสดงให้เรากับเหล่าปัญจวัคคีย์ได้รับฟังนะครับ จนทำให้เหล่าปัญจวัคคีย์นะครับ ซาบซึ้งและเข้าถึงพระธรรมนะครับ ในระหว่างที่ ทำการเทศนานะครับกับเหล่าปัญจวัคคีย์อยู่นั้นปรากฏว่าอัญญาโกณฑัญญะนะครับได้เห็นดวงตาธรรมนะครับ เข้าใจในหลักธรรม จึงได้ขอบวชนะครับในพระพุทธศาสนาเป็นรูปแรกนะครับ ถือได้ว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนะครับเป็น ภิกษุรูปแรกในศาสนาพุทธนั่นเองนะครับ ซึ่งได้เห็นดวงตาธรรมอริยสัจสี่นั่นเองครับ เราจะไปดูในรายละเอียดนะครับของอริยสัจสี่นะครับ ซึ่งอริยสัจสี่นั้นมีความหมายว่ายังไงมาไปฟังกันเลยนะครับสำหรับอริยสัจสี่นะครับ มีความหมายหรือมีความสำคัญคือเป็นความจริงอันประเสริฐ4ประการนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ซึ่งเป็นความจริงที่ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้และก็เป็นหลักธรรมที่สำคัญในศาสนาของศาสนาพุทธของเรานั่นเองนะครับ สำหรับนะครับอริยสัจสี่นั้นประกอบไปด้วยนะครับทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ ซึ่งคำว่าทุกข์นะครับคือความไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์ต่างๆนะครับ เกิดจากความอยากเกิดจากกิเลสตัณหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนนิโรธนะครับ นิโรธคือความ ความดับทุกข์นะครับ นิโรธคือความดับทุกข์นะครับ ความไม่มีทุกข์นะครับ ทั้งทางกายและทางใจนะครับ ส่วนมรรคนะครับ มรรคคือแนวทางแห่งการดับทุกข์นะครับ มรรคถือว่าเป็นแนวทางแห่งการดับทุกข์นะครับ เป็นข้อปฏิบัตินะครับ ที่เรานำมาปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์นั่นเอง ซึ่งคนส่วนใหญ่หรือชาวพุทธของเราจะรู้จักหลักธรรมเรื่องของอริยสัจ4เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างของ เหตุการณ์นะครับที่เราสามารถนำ หลักธรรมอริยสัจ4มาปรับใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นการสอบตกนะครับ ทุกกายทุกใจที่ตัวเองนะครับสอบไม่ผ่านนะครับ ถือว่าเป็นทุกข์ ส่วนสมุทัยสมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ สาเหตุแห่งทุกข์เกิดจากอะไรครับ เกิดจากการไม่ตั้งใจเรียน หรือเกิดจากการไม่ตั้งใจอ่านหนังสือทำให้เราสอบไม่ผ่านนั่นเอง ส่วนนิโรธนิโรธคือความดับทุกข์นะครับ นิโรธถ้าจะเปรียบถึง การเรียนของเราเป็นไงครับ นิโรธคือความดับทุกข์คือการสอบผ่านการตั้งใจเรียนนั่นเองนะครับ ส่วนมรรคนะครับ มรรคคือแนวทางการดับทุกข์ ถ้าเราจะดับทุกข์ได้หรือว่า ดับการสอบตกได้เนี่ยเราต้องตั้งใจอ่านหนังสือ เรามาดูตัวอย่างต่อไปเลย เราดูตามภาพนะครับ จะเห็นนะว่ามีคนอ้วนกำลังกินขนมอยู่เลยนะครับเขามีความทุกข์ไหมครับ มีเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาเยอะใช่ไหมครับ น้ำหนักตัวเขาเยอะทำให้เขาเกิดความทุกข์อึดอัดนะครับ หรือว่าโดนเพื่อนล้อเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาหาสาเหตุของทุกข์นะครับ สาเหตุของมันเกิดจากอะไรครับ เกิดจากเขาชอบทานอาหาร ชอบกินขนมที่เยอะเกินไปทำให้เขา เกิดเป็นโรคอ้วนหรือว่าอ้วนเกินขนาดนั้นครับทำไงเขาถึงจะดับทุกข์ได้หรือว่านิโรธนั่นเองครับทำไงครับ เขาต้องมีการ ออกกำลังกายหรือว่าทำร่างกายให้แข็งแรงนั่นเองนะครับ หรือว่ามีสุขภาพดีนะครับ อันนี้คือความดับทุกข์ แล้วมรรคมรรคคืออะไรครับ มรรคคือแนวทางแห่งการดับทุกข์นะครับมรรคนะครับ เป็นเรื่องของการพยายามควบคุมน้ำหนักมันออกกำลังกายอยู่ประจำประจำนะครับ จะทำให้เรานะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ไม่อ้วนเกินไปนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ นักเรียนพอเข้าใจไหมครับ ครั้งหน้านะครับ เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น เราติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ